โอเค เรามี challenge นะ เมื่อกี้ถามแล้วมีคนที่ เป็นเช้าวันที่สองนะฮะทุกคน วันนี้เราเปลี่ยนที่พักกันแล้วนะจ๊ะ ดูสิ ฝนยังตกอยู่เลย โอ้ยมีฟิตเนสด้วยโอ้ย นี่คือ อาหารเช้าที่เราจะได้กินนะฮะ มีเยอะเลยทุกคน เดี๋ยวที่ไม่ได้ลงไปว่ายน้ำทุกคนไม่งั้นมีขิดแน่นอนนะจ๊ะ
นี่คือโฉมหน้าของอาหารเช้าที่เป็นบุฟเฟ่ต์ครับ มีปาท่องโก๋การบินไทยแพนเค้กอะไรต่างๆนะจ๊ะ อันนี้คือเบคอนกับ hash brown และจากนั้นก็จะมีไส้กรอกกับแฮมน้อยนะครับทุกคน แล้วก็จะมี baked bean แล้วก็ผัดผักนะครับ แล้วก็จะมีข้าวแล้วก็ข้าวผัดนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นแบบไก่ย่างแล้วก็ผัดผักนะจ๊ะทุกคน ผัดผักอีกแหละ อันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มสำหรับคนที่ชอบแบบสำรับไทยนะจ๊ะทุกคน มีพวกพริกเครื่องปรุงอะไรต่างๆด้วยนะ แล้วก็จะมีพวกผลไม้ต่างๆ มี มะละกอ มีแตงโม มีพวกโยเกิร์ตอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับทุกคน แน่แน่มีการแบบนี่ด้วยมีการโฟกัส อันนี้เป็นยำแหนมคลุกนะครับ แล้วก็สลัดบาร์นะครับทุกคน สลัดบาร์มีผักต่างๆ มีแตงกวาพริกหยวก มะเขือเทศ แครอท แล้วก็หัวหอม แล้วก็ผัก สลัดนะ แล้วก็น้ำจิ้มก็ หลายแบบนะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นขนมจีนกับแกงเขียวหวานนะครับทุกคน เมื่อกี้เกือบพูดเป็นแกงกะหรี่แล้วทุกคน แกงเขียวหวานแบบข้นคลักๆเลยทุกคน เส้นหมี่แกงเขียวหวานไก่เขาก็บอกอยู่นะทุกคน อันนี้เราจะมาดูวิธีการทำออมเล็ตกันนะครับทุกคน ว่าจะทำเป็นยังไงนะฮะ สามารถเลือกได้ว่าจะใส่อะไรหรือไม่ใส่อะไรนะจ๊ะทุกคน ถัดไปก็จะเป็นบาร์เครื่องดื่มพวกซีเรียลต่างๆนะจ๊ะ มีพวก นมน้ำ น้ำส้มอะไรต่างๆ แล้วก็น้ำเปล่านะจ๊ะ
ก็แค่นี้แหละครับสำหรับมาบุฟเฟ่อาหารเช้านะครับ เดี๋ยวไปจัดอาหารกันเลยดีกว่า เออเตรียมดิ จะมาสาธิตนะฮะว่า อาหารเช้าที่สั่งให้ทำเป็นยังไงนะจ๊ะ ขอบคุณครับ นี้เรากำลังออกจากที่พักนะฮะทุกคน พนักงาน friendly มาก มีการมาทักทงทักทาย โรงแรมนี้ดื้ออะอาหารเช้าอร่อยมาก ตอนนี้ก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วนะ ทุกคน
นี่หางหัวยังไม่มาเลย ยังไม่มาใช่ พรุ่งนี้ เออพรุ่งนี้น่าจะมา น่าจะนะ เลยสระแก้วอ่ะ
เราจะไปที่อื่นแล้วนะฮะ หนึ่ง นอนที่นี่หนึ่งคืนนะจ๊ะทุกคนเหตุการณ์นี้คือเรามี challenge นะ แบบเหมือน challenge ที่เราเรียกดีๆอ่ะ ห้ามพูดคำ ห้ามพูดคำว่า เป็นเวลา สองวันนะจ๊ะ ถ้าพูดปุ๊บโดนตัดสิทธิ์
คือมันมีที่มาที่ไปอยู่เว้ยทุกคนไอ้ challenge ที่ให้เรียกพ่อแม่ดีๆอ่ะ เพราะว่า ผมมาเอา แบบเหมือนเป็นคลิปเสียงมั้งที่ แบบ พูดกับแม่บนรถแบบปกติอะไรเงี้ยไปให้ดู แล้วคราวนี้แบบเขาคงเห็นผมพูดไม่ดีอะที่จริงแล้วมันไม่ควรพูดนะ แต่ว่าผมกับแม่สนิทกันไงก็เลยแบบ พูดบ้างในบางครั้งอะไรเงี้ยพูดขำๆมาก
ถ้าหนูได้สามจุดเจ็ด เจ็ดศูนย์ขึ้นไปอะไรเงี้ย
ก็กูจะเอาห้าไม่เอาขึ้น
บอกสามจุดเจ็ด
ห้า
สามจุดเจ็ด
สามจุดเจ็ดขึ้นไม่มีลูก
กวนตีนนะ
เดี๋ยวโดนตบปากเจ็ดขึ้นไง สามจุดเจ็ดขึ้น
อย่ากวนตีนเดี๋ยวโดนตบ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
แต่สุดท้ายผมก็ทำได้ สามจุดเจ็ดห้า จริงๆเว้ยทุกคน เขาก็เลย challenge ว่าถ้าเรียกพ่อแม่ดีๆ ไม่เรียกเป็นชื่อเล่นอะไรเงี้ย เขาจะให้เงินผมประมาณ หนึ่งพัน บาท ผมก็เลยรับคำท้า
มีรางวัลก็คือเงิน หนึ่งพัน บาทนะฮะ อันนี้เป็น challenge ของผมเองนะ อะไรไม่รู้อะ จะพยายามกันอยู่ทุกคน ถึงให้หมดของวันนี้ก่อนนะ
อืม เกือบลืม เกือบลืมพูดซะแล้วว่าโรงแรมนี้มี Wi-Fi ด้วยนะครับ ขั้นตอนการเข้าก็ง่ายง่ายทุกคน ให้ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวไปดูกันนะทุกคน ให้กรอก username เป็นเลขห้องนะครับ แล้วก็รหัสผ่านเป็นนามสกุลของตัวเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ
ตอนนี้เราก็มาซื้อเสื้อของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะทุกคน เข้าไปกันเลย เลือกได้แล้วทุกคนเป็นพวงกุญแจบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะจ๊ะ เฮ้ยทำไมมันไม่โฟกัสเลย เออ คือ plan ว่าจะเอาพวงกุญแจนี่ไปติดกระเป๋าทุกคนแบบติดกระเป๋านักเรียนเวลาไปโรงเรียนอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าวันไปโรงเรียนนั้น ก็ใกล้จะมาแล้ว แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้โรงเรียนต้องเลื่อนเปิดนะจ๊ะ แบบตอนแรกนึกว่าจะได้ไปโรงเรียนหนึ่งพฤศจิกาแล้ว แต่ว่าเลื่อนไปเป็นหนึ่งธันวาแทน โอ้ยอ่าทุกคน เหมือนโดนต้มอ่ะ โดนต้มจนเปื่อยเลย เลื่อนทำอะไรนักหนาไม่รู้ทุกคน ก็เลยว่าก็เลยแพลนว่าจะเอามาแจกทุกคนแทนนะจ๊ะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองสองหกอีกสี่กิโลเมตร
ก็ yes โยนีซะเลย เมื่อกี้ก็ลุ้นๆอยู่ว่ารถติดเพราะอะไร มันไม่มีแรงส่งนะ แถมมันเป็นภูเขาและถนนก็ลื่นอีกนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้รถก็โฟลว์แล้วนะทุกคน
นี่เลยทุกคนเราจะฝากของที่ร้านนี้ แอมซาน อาหารเวียดนามนะฮะ เปิดเก้าโมงถึงสองทุ่ม มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อ้าว ของหมด โอ๊ย หวยเหนื่อยเวียดนามขีดสระแก้ว <laughs> ว่า จุ๊บหมู่นำเหย อะไร ใครอ่านออกก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ครับ โอเคก่อนนะจ๊ะทุกคน นี่มาถึงตลาดโรงเกลือแล้วนะจ๊ะทุกคน ไกลๆตรงนั้นเป็นประเทศกัมพูชานะทุกคน กูว่านะต้องเป็นแผนการของ เจ๊กเจ๊กแดงแน่ๆเลย ที่จะขยายอิทธิพล เพราะเห็นข่าวอยู่ว่าจีนมาสร้างเมืองให้กัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะจ๊ะ มีของฝากเยอะแยะเลยทุกคน บอกเลยมีตั้งแต่สักกระเบือยันเรือรบทุกคนครบมาก ร้านขายนาฬิกาด้วยนะจ๊ะ คนที่มีนาฬิกาอยู่ก็ไม่ต้องไปขโมยเพื่อนมาใส่นะจ๊ะ เราเล่นเราเล่น มาหาซื้อได้ มีเยอะแยะไปนาฬิกาเนี่ย ไม่ต้องไปขโมยคนอื่นมาใส่เลย ไม่เอาละ ขนาดเขมรยังเจริญกว่าเลย โอ้ย เจริญเพราะพี่เจ๊กนะจ๊ะ ไทยเราก็ต้องทำอย่างเขาบ้างแหละ เออ
แล้วนักลงทุนชาวจีนนะครับ เขาก็ลงทุนที่ประเทศลาวด้วยนะครับ ตอนที่ผมไปเชียงรายผมเห็น ประเทศลาวทำไมมันเจริญจังวะ เห็นประเทศลาวมีพวกตึกสูงอะไรประมาณนี้ด้วย ตรงสามเหลี่ยมทองคำนะครับ
มาถึงโรงแรมแล้วนะทุกคน ว้าว มันต้องเป็นโรงแรมเกี่ยวกับจักรยานแน่ๆเลยทุกคน เพราะข้างๆมันมี มันมี นี่เลยทุกคน วู้ฮู้ สนามจักรยานเอ็กซ์ตรีมนะจ๊ะ แล้วก็ห้องพัก จริงๆด้วยทุกคนมันเป็นสระว่ายน้ำ มีสไลเดอร์ด้วยนะจ๊ะ เสียดายมาน้อยอ่ะ อยากมากับเพื่อน เดี๋ยวขอเตรียมตัวอะไรก่อนนะทุกคน รีแลกซ์ผ่อนคลายแล้วค่อยมาเจอกันกิจกรรมข้างนอกนะจ๊ะ นี่นะทุกคน ได้ คุณดูดิ โอ้ย สนาม มีอยู่แค่สองคนจะสนุก จักรยานก็โคตรดีเลย อือหือ ปรับ แล้วข้างล่างนี่คือแบบ อืม แทบจะมีล้มกันเลย ไปเปลี่ยนจักรยานแป๊บหนึ่ง มาถึงแล้วทุกคน โรงแรมเวโลนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังลองจักรยานอยู่เด้อทุกคน ลมเย็นมาก เหมาะแก่การออกกำลังกายมากเลยทุกคน เมื่อกี้ก็ ปั่นหมดลูกลอกละหนึ่งนะจ๊ะ เหนื่อยแต่ก็สนุกเหมือนกันนะทุกคน แล้วตรงนั้นก็มีแรมป์ด้วยทุกคน แรมป์สำหรับสเก็ตบอร์ดแล้วก็จักรยานนะฮะทุกคน ใครที่อยู่บ้านใกล้สระแก้ว ใครที่บ้านอยู่ใกล้โรงแรมนี้ หรือว่าอยู่ในจังหวัดสระแก้ว ก็มาได้นะครับทุกคน อยู่ตรงตรงโรงแรมเวโลนะครับ อำเภออรัญญประเทศนะฮะ ข้ามฝั่งไปปุ๊บก็คือกัมพูชาเลยนะจ๊ะทุกคน ตรงนี้คืออุปสรรคมากทุกคน นึกสภาพพักพักจากการออกกำลังกายมาหลายเดือน แล้วก็จะต้องมาออกกำลังกายหนักๆอีกอ่ะ โอ้ย ไม่อยากจะพูด เพลียตัวไปแล้วหนึ่ง ก็ได้ลงมาสระว่ายน้ำแล้วทุกคน เดี๋ยวดู เจ๊วัยรุ่นเล่นสระน้ำ อืม แต่เน้นแบบแช่ตัว ไม่ได้ว่ายอะไรมากทุกคน มันไม่ได้ว่ายมาหลายเดือนเลย มีสไลเดอร์ด้วยนี่ จะไปกินข้าวแล้วนะทุกคน เดี๋ยวกลับมากันอีกนะจ๊ะ
อืมอร่อยเลย แล้วล่ะแล้วก็เมื่อวานอ่ะ เมื่อวานเมื่อวานไม่มีสิ
เอ
มามาก็
อเหมือน
ก็ถ่ายรูปไปด้วยอะไรไปด้วยไม่ใช่ว่าจะรีบ
เหมือนอีแรงลงเลยอะ ร้านนี้เลยทุกคน โกเวง หัวปลาหม้อไฟนะฮะ อยู่ที่อรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้วนะจ๊ะ งานสถานการณ์ล่าสุดตัวจะแตกละ โรงแรมจ้า เมื่อวานเลยทุกคน ซื้อขนมตุนเข้าโรงแรม ถ้าเป็นไปได้อยากกินออคาเฟ่ชานมบุกแต่ว่ากินพรุ่งนี้ดีกว่า วันนี้คือตัวแตก กินแล้ว <coughs> นะจ๊ะ กินไปเยอะอยู่อะ
เฮ้ยนี่มีไม่ใช่ไม่ใช่หรอไม่ใช่
ดูโคก
เอาเด็กก่อน
ซื้อของก่อนทุกคน เมื่อกี้พี่ถามแล้วมีคนหยิบเอ็มร้อยห้าสิบ อะไร
นึกไงจะกินเอ็มร้อยห้าสิบ
มีกำลังไง
โอ้โหเดี๋ยวนอนไม่หลับนะพอบอกซะก่อน
กินตอนเช้าไงมันจะได้ตื่นตื่น
อ๋ออ๋อโอเค เคยกินเหรอ
ยัง
กินแล้วหัวใจเต้นเร็วเหมาะกับเด็ก มันเครื่องดื่มสำหรับเด็ก
ถึงโรงแรมแล้วทุกคน เดี๋ยวจะเอาให้เรียบเลยเสบียง อุตส่าห์ซื้อมาตั้งเยอะตั้งแยะ ใช่ไหมฮะวัยรุ่น
เย็บเย็บเย็บ
ไปเลยครับวัยรุ่น โอ้